สบายดี สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้สาวลาวสิพามาเก็บหมอน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หมอน้อยริมรั้วบ้านเฮานี่แหละ บ้านเจ้านายไม่ใช่บ้านเฮา ริมรั้วของเจ้านายนะคะ เดี๋ยวไปดูไปชมกันเลยค่ะ แต่สำหรับคนต่างจังหวัดหรือคนลาวเฮาน่าจะคุ้นเคยนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะ หมอน้อยจ้า สบายดี สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวลาวสิพามาเฮ็ดเมนูแปลกๆ แต่ว่าสำหรับบ้านนอกคอกนาเฮาอาจจะแบบบ่แปลกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ครั้งแรกที่มาอยู่ เขาเรียกอะไรอะ ระยองเนาะพี่น้อง ที่ได้กินอาหารบ้านเฮา สมุนไพรล้วนๆจ้าพี่น้อง นี่เฮาสิแนะนำก่อนเลยจ้ะเด้อ มีอันพริกขี้หนู มีถั่วฝักยาว มีต้นหอม มีสะระแหน่ แล้วก็นี่มะเขือพวง แล้วก็มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือสุก มะเขือเปราะสุกแล้วจ้ะ เฮิมๆ อันนี้ผักชีใบเลื่อยด้วยจ้ะ อันนี้มีหน่อไม้จ้า หัวเสียงไค โอเค พี่น้องคงงงแม่นบ่ สงสัยจะคิดว่าเป็นลาบเทาเนาะพี่น้อง บ่แม่นเด้อจ้า มาเบิ่งกันเลย นี่ทีเด็ดของเฮาเด้อจ้ะ เขาเอิ้นอหย่างก็ ภาษาไทยบ่จักเด้อ ใบบัวบกอาจจะเป็นไปได้จ้ะ นี่เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ ไปคั้นเอาแต่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆเฉาก๊วยอะนะพี่น้อง คุ้นตา คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่ใบหมอน้อยเนาะ หรือหมาน้อยก็บ่จักที่บ้านเขาเอิ้น แต่ภาษาลาวเทิงเขาเอิ้นว่ามะนวย เอา ช่วงนี้มันโควิด เราต้องรักษาความสะอาด อู้ เดี๋ยวน้ำออกไปหมดละ มันก็ขยี้ขยี้เหมือนน้ำยานางอะไรจ้ะพี่น้อง โอ้ เหมือนซักผ้าไปด้วยเฮ้ย
อ๋อ เครื่องผมมากินไปซ้ำพ่อแม่ลูกไม่เห็น
ขยี้ขยี้เหมือนน้ำยานางนี่แหละ เนี่ย ขยี้ได้ ขยำขยำเหมือนน้ำยานางนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง แป้งนัวเลย หลังจากเขาคั้นแล้วได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <laughs> รีบเฮ็ดนี่มันสิแข็งอันนั้นนะ เขาเอิ้นหยังเอ้ย มันสิเป็นหยัง
แข็ง
มันสิแข็ง มันสิแข็งบ่หรือแข็ง
แข็ง
ปลาแดกจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกสองบวงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่คนมักอะแหละ
น้ำปลา โอเค เกลือ
เอาเกลือ ไม่เอาน้ำปลาจ้ะ เพราะว่าต้องฟ้าวปรุงจ้ะพี่น้องเอ้ย เฝ้าปรุงเฝ้าชิม ไม่งั้นมันจะเป็นก้อน
เกลือ
พริกป่น เกลือ เริ่มแล้วเริ่มแล้วจ้ะ เริ่มแล้ว เกลือจ้ะ เพราะว่าสูตรปลาแดกเรายังไม่เคยเห็นไงก็เลยบ่กล้าใส่ไม่ใช่สูตรน้ำปลาเรายังไม่เคยใส่ไง โบราณโบราณเรานะ นี่มันเป็นอาหารโบราณด้วยจ้ะพี่น้อง มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง คนให้เข้ากันเข้ากัน ให้เป็นนัว ปลาแดกให้มันเข้ากันอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะแค้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนก่อน เพราะเราต้องรีบๆอย่างเงี้ย อาหารบ้านเรา หม้อน้อยหม้อน้อยเด้อพี่น้อง มันนวยมันนวย ภาษาเราเทิงเขาเอิ้นมันนวย ผู้ใดที่เป็นเราเทิงเขาน่าจะเข้าใจเนาะพี่น้อง ชิม ชิมได้คุณพี่ <laughs> บ่พออย่างบ่ไม่ชิมบ้าง
จางใส่พอดีใส่นั่นเลย ใส่ผักใส่เกลือใส่เกลือเพิ่มน้ำปลา
อร่อยมากเลย ปลาแดกนิดนึง
แปะแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ชูรส ปลาแดกหน่อยนึง
เอาเกลือไปบน
แล้วก็เกลืออีกนิดนึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะ เฝ้าปรุงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันจะรีบไปแล้วมันจะเป็นก้อนละ เนี่ยเห็นไหม พริกเขาต้องใส่หลายนะเพราะเขาจะใส่ลูกโดดลงน้ำ พริกหั่นลงไป
จับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเลยเอาชิม
ชิมเลย
ชิมเลยชิมเลย เฝ้าชิม
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> นี่ขั้นตอนลงเครื่องเทศจ้ะพี่น้องเอ้ย
แอมแอมแอม
โอเคถ่ายรูปแครกนิดนึงหัวซิงไข่ผักชีใบเลื่อย อะไรอะ มะเขือสุกหน่อไม้ ใส่ลงไปขั้นตอนเริ่มต้นเขาแนะนำเรียบร้อยแล้วเอาพริก ทุกอย่างใส่ลงไปหมดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แล้วหน้าตา เป็นจังไรพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาคือลาบเทาเนาะ แต่โบแมนจ้ะ ก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละจ้ะ โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเป็นก้อนละ เดี๋ยวจะเทใส่ถาดแล้วก็ปล่อยให้เขาจับเป็นก้อนแล้วค่อยมากิน แต่นั้นตั้งโต๊ะกินเลย สามพ่อแม่ลูกเรา สมุนไพรด้วยจ้ะพี่น้องอันนี้มันเป็นยาเย็นเด้อคล้ายๆยานางนั่นแหละ เห็นบ่เนี่ย แสบหรือยัง
จางไม่หนึ่ง
ใส่น้ำปลาลงไป
แปะ
เสียดายข้าวคั่วคนบุมีข้าวคั่วเขาใส่น้อยเดียวเองบ่หลายมื้อนี้ข้าวคั่วเบิดพอดี
จับจับจับ เทเลย ไปเอานะ ว่า
ข้าวจะคือสุกไวแท้ เอาซิมอีกรอบคำสุดท้ายแล้วบัดนี้ ที่เหลือก็ปล่อยให้มันเป็นก้อนกัน อร่อยมากเลยอ่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังสุดยอด โอเคขั้นตอนจบเอาไหมอ่ะ นี่จ้ะใส่ถาดเลยนี่เลย เวลามันเป็นก้อนแล้วมันจะได้เป็นถาดๆเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ว้าว
รอโอกาสนี้มานานแล้วเป็นปีแล้วโอกาส
กินหมดไหมเนี่ยสามพ่อแม่ลูก ปีละเทือด้วยจ้ะพี่น้องนี่ได้กินปีที่แล้วก็ได้อยู่ กินเทือนึงแต่ตอนนั้นยังไม่ทันได้เปิด YouTube จ้ะ ปีนี้ก็อีกเทือนึงโอ้โหสุดยอดจ้ะ
เดี๋ยวจะพยายามอดต้นให้มัน
เป็นยาเย็นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่เด้อ บ้านเฮาตามดงนะมันออกในดงเด้อนี่เด้อเกลือมัน คือพอบ้านเมื่อเช้านี่เพิ่นไปเก็บมาแหละแบบนั้นแหละใครเห็นแหละอย่าลืมเก็บมาเห็ดกินเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่มันแข็งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว ขั้นตอนกินเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้อาจจะแบบว่ามันยาวไปจ้ะ เดี๋ยวไปดูสาวลาวคลิป2นะคะอันนี้คลิป1ค่ะ คลิป2คือคลิปกินอย่างเดียวจ้าขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามเพื่อนๆทุกคนนะคะสบายดีสวัสดีจ้า